เดี๋ยวยายนอนคว่ำไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะดูตรงกระดูกหลัง อืมโคตรต้องไปที่เลย เออเออ หนึ่งสองสามสี่ ติดตั้งแต่ข้อที่สี่ ติดข้อที่สี่ อ๋อแต่ยายนี่อยู่บ้านนี่ก็
ใช่
มีทำงานอยู่ไหนเนี่ย
แต่ก่อนอยู่พุ่นรับยางอยู่ปากใต้พุ่น
ทำงานอยู่ อ๋ออยู่ในเมือง
แต่ก่อนทำงานหนักเหรอยาย
มาอยู่บ้านนี่ได้ผมไม่ผี
อืม ตาเมื่อกี้หมอไอ้เกียบจะได้พาแล้ว
อืม
ถ้าเห็น บอกเกินก็บอก
ผ้านี่บ่ไหวเนาะ
โอ้มันอันตราย
เดี๋ยวมันมีโอกาสเดินบ่ได้แล้วค่ะ
เออตาตะกี้ก็อู้เหมือนกันหมอเขาว่าถ้า
ถ้าไปไป
ถ้าพลาดปั๊บอีมันก็
แผนปัจจุบันมาว่ะ
มีมีมีสิทธิ์ที่ว่านอนอยู่บ่ได้แกก็เลยบอกเอาอยู่เด้อ
เราหมอก็ว่าพุ่นเนาะ
ดีแกมานี่ก่อน
ถ้ามาจากคนนี้ขารีบเดินบ่ได้นะ
เห็นได้ผมนี้
หัวมันตีแล้วหัวนั่น
เออเมื่อคืนเนี่ยผมมีความสุขก็เห็นหนวดตลอดเลย
ปวด
ปวดปวด
อ่าถ้าเปลี่ยนมันจะปวด
เวลาหัวนั่นมามันงุดงิดรับไม่ได้
ไม่ไม่
งุดงิดหนังปวดขาก็เคยหรอ
หมอหูจุดนี่
ครั้งครั้งนี้บ่
จ้ะ
ครั้งนี้มันขึ้นเลยไง ขึ้นหายเลย
เนี่ยที่มันปวดไหลเวลาเดินมาเนี่ย
เออครั้งนี้น้อยๆเริ่มเริ่มกำลังจะติดน้อยๆแต่ครั้งนี้ขึ้นเยอะเลย
ข้างนี่ไหล
ต้องเคลียร์ออก
ครับ
เคลียร์ก้อนออก
โอ้ตาหันมาวันแรก ขึ้นเป็นโตหัวนิ้วโตเลยอ่ะ
เป็นโป้งเลย
อืม ผมจะหยุดทุกพุธพฤหัส วันธรรมดาเปิด แต่เสาร์อาทิตย์คนนักน้อยนี่ ผมมามาวันธรรมดาคนจะบอกแบบนี้ เพราะว่าพุธพฤหัสผมจัดตลาดนะจัดตลาดนัด
อ๋อขายของ
ครับ
ขายเกี่ยวกับยานี่
บอกจัดตลาดเลยจัดบูธตลาดนะ
ที่เห็นอยู่บางกอก
บ่เป็นนะ ต้องส่งอาจารย์ไหม
ไอ้ที่ว่าเป็นเขาเป็นอันนี้เนาะอัน ไอ้เขาบวมเดี๋ยวว่าเป็น หนูก็ อันนั่นเสียอันมันก็คอเสียเอ้
น้ำมันไขข้อเสียผมจะมี
ที่รักษาได้กันน่ะ
ผมจะมียาหักไม้เป็นยาต้นไม้อยู่ อันนี้เอายาต้นไม้ไปต้มกินเลยเพราะยามันก็บ่ได้แปลง สามหม้อร้อยเดียว ยาต้นไม้นะ ในเขตหัวเขตทับป่านี่เอาไปต้มกินกันหายหมดแล้ว
น้องสาวเป็นไง
อืม
มัน
ซื้อไปเลยซื้อไปต้มกินเลย
โตมัน
ยา ยาหักไม้ยาต้นไม้มันเป็นยามาจากลาวเป็นไม้คลายเส้น เป็นเกี่ยวกับหัวเข่านี่นะ